นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยร่วมทำบุญวันก่อตั้งองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในอาคารผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วย นายธนาคมรื่นพาณิชย์ ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมพิธีทำบุญวันองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย โดยมีนางสาวพรทิพย์จันทอง ประธานองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการ และสมาชิกองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ให้การต้อนรับ โดยในพิธีจัดให้มีพิธีสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สมาชิกขององค์กรทุกคน พร้อมทานอาหารร่วมกัน องค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ซึ่งแบ่งสมาชิกเป็นสองประเภท ได้แก่ สมาชิกประเภทชมรมต่างๆในอำเภอเกาะสมุย และสมาชิกประเภทบุคคล จากที่ผ่านมา องค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ได้ทำหน้าที่พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ให้เป็นบุคคลที่มีคุณค่า ด้วยการอบรม และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทางสังคม สำหรับวัตถุประสงค์การจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุยนั้น เพื่อเป็นศูนย์กลางประสานงานระหว่างผู้สูงอายุในชุมชน และชมรมผู้สูงอายุอื่นๆ ซึ่งให้มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกัน พร้อมส่งเสริมสุขภาพอนามัยแก่ผู้สูงอายุ ส่งเสริมอนุรักษ์ ศิลปะ ประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคม หน่วยงานของรัฐ และองค์กรต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเทศบาลนครเกาะสมุย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน